สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านเนาะครับ คลิปนี้ก็สิพามาเฮ็ดเปลี่ยนหัวสว่านให้เบิ่งเนาะครับ นี่หัวที่มันพังแล้วมันใช้บ่ได้เนาะครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยนให้เบิ่งนะครับเด้อ นี่อุปกรณ์ครับไขควงครับผม นี่ก็ประแจหกเหลี่ยมครับนี่ เหล็กงัดยางครับ 3อย่างอุปกรณ์เท่านี้ หัวจับสว่านครับนี่ตัวใหม่ หาซื้อได้ครับตามเพจตาม Lazada หรือตามร้านขายอุปกรณ์นะครับ นี่หัวมันอาการตัวนี้เนาะครับ หัว ร่องขันมันแตกครับนี่ หมุนยากครับหมุนบ่ไปเนาะครับเนาะ ก็เลยทำการเปลี่ยนเนาะครับสำหรับตัวอื่นก็อาการมันก็จะแตกต่างกันไปครับ เป็นหลายอย่างแน่ที่มันใช้บ่ได้แล้วครับเราต้องเปลี่ยนเนี่ย เดี๋ยวสิเปลี่ยนให้เบิ่งครับ นี่มาแล้วครับ วิธีเปลี่ยนนะครับเด้อ ส่องไฟเข้าไปครับนี่ในหูนี่ เห็นน็อตเลยครับ เห็นน็อตแล้ว ขันน็อตออกเลยครับ ขันครับขัน โอ้ ขันไปตามเข็มนาฬิกาด้วยครับ นี่อย่าขันทั้งไปทางซ้ายได้บ่ออกแล้วครับ ออกแล้วครับนี่ ขันไปทางขวาด้วยครับ เอาเบิ่งวิธีเอาหัวมันออกแล้วครับบัดนี้ นี่เห็นเคาะเฮานี่ เหล็กงัดยางครับประแจหกเหลี่ยมครับนี่วางไว้ในหูอันนี้หูขันดอกจำปานี่ ตอกลงไปเลยครับนั่น หมุนเลยครับหมุนออกเลยบางอันมันก็สีแน่นนะครับ แต่มันออกได้อยู่ครับพยายามตอกออกครับ ออกไปนี่นะครับหมุนบ่หมุนเนาะครับ ตอกรถครับ ออกเรียบร้อยครับ อันเดซ่าจะมีหยังครับนี่ หัวอะไร เกี่ยวมองขันหัวใส่นะครับบ่มีหยังนะครับส่วน เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนง่ายครับ พ่อบ้านหรือว่าน้องๆครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สามารถ เก็บแบบผมเลยครับนี่ เอาหัวไม้เข้าไปครับหมุนครับหมุน หมุนให้แน่นแล้วครับ แน่นประมาณหนึ่งยังบ่แน่นพอนะครับเลย ขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไป ขันนี้ออกครับนี่ เอาสิล็อกให้มันแน่นได้ป่ะนี่ เดี๋ยวครับเดี๋ยวนี่ อุปกรณ์ของเราครับเป็นอย่างยังใช้หกเหลี่ยมเนาะครับนี่มันงอครับ มันงอมันเหมาะสำหรับที่เราสิตอก ให้มันแน่นเนาะครับ ขออนุญาต สำหรับเสียงเศร้านะครับเนาะเอามาประกอบครับ ม้วนๆครับ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขันให้แน่นแล้วครับ นี่มาติดตอกแบบนี้นะนี่แต่ยังบ่ตอกครับบ่ได้องศาครับผม หมุนมาครับ นี่ไปถนัดซ้ายถนัดขวากันหาลายเอาเองนะครับเนาะ นี่เร่งครับเร่งเร่งเร่ง ตอกลงไปครับผมอัน โอ้ ยังบ่แน่นนะครับสำนี้ เอาอีกครับ เอาอีกครับเอาอีก ยังบ่พอครับ ตัวที่3ครับ นี่ก็ว่าแน่นแล้วบาดนี้ ให้พอแล้วครับเด้อ แน่นแล้วก็พอดอก นั่น แน่นบ่บาดนี้ แน่นแล้วก็ พอแน่นแล้วก็นั่นแล้วครับ เอาน็อตใส่คือเก่าแล้วครับเด้อ นี่ ใส่น็อตเข้าไปครับ ใส่น็อตแล้วก็ขันแล้วครับ ขันไปทางซ้ายครับบัดนี้ ขันเข้าไปครับ แน่นบ่เอาจนแน่นเลยนะครับเด้อ เพื่อเฮาสิถอยหลังนะครับสว่านเฮาขันถอยหลังมันจังบ่หลุดครับ เอ็ดในเบิ่งคักๆเลยครับนี่ แน่นบ่บาดเอาให้แน่นครับ เอาอีกครับ เอาจนบ่หลุดบ่ละครับบัดยามเฮาขันถอยหลังนะครับมันสิหลุด นี่บัดยามสว่านเฮาหมุนถอยหลังมันจังบ่หลุดครับ เดี๋ยวลองให้เบิ่งครับใส่ได้บ่ หมุนเบิ่งโอ้แน่นหนาแล้วครับนี่ซ้ำนี้ก็ได้ เสียบไฟลองแล้วครับ เบิ่งคลิปจบก็อย่าลืมไปกดติดตามให้ในเด้อครับเด้อ กดคำว่าติดตามครับใต้คลิปครับ เพื่อเทื่อหน้าผมลงคลิปใหม่อาจจะมีสาระดีๆอย่างให้เบิ่งนะครับลงคลิป กดติดตามไว้มันก็สิแจ้งเตือนแล้วครับจังบ่ได้หายากครับผม มีสาระดีๆในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวเอามาลงให้เบิ่งใหม่ครับ หมุนครับหมุนทดสอบ อันใดพี่อันใดหางอันใดนะก็สิ หามาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ นี่ สาหัวมันพังก็ซื้อเขาเปลี่ยนได้ครับบ่จำเป็นต้องซื้อสว่านใหม่ครับ แน่นเกินแน่นเกินครับขันออก ตัวที่ใส่ดอกจำปาขัน เรียบร้อยครับนี่ เสร็จครับ จะได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปใหม่เจอกันใหม่ครับ อย่าลืมไปกดติดตามใต้คลิปให้ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ